สวัสดีครับก็อยู่กับ อี สิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม ไม้นี้ไปไหนต่อดีอะน้ำเงินแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไม้นี้นะ เจ็ดห้าศูนย์ครับน้ำเงิน มาไหมแค่นั้นแหละ มาไหมแค่นั้นแหละท่านผู้ชมเจ็ดสวยครับท่านผู้ชมไม้นี้ ไม้นี้มาเจ็ดสวยครับไปที่แดงนะครับเบาๆไปเบาๆไปใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับผู้ชมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะหกห้าครับสวยงามน้ำเงินปะเอาเรื่องอะเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยหวานเจี๊ยบไปทีเจ็ดห้าศูนย์เหมือนเดิมครับ มาไหมนี้แยกย้ายอะห้ากับห้าโอ้โหเจ็ดศูนย์นะแยกย้ายก่อนท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ